นี่คือหลักฐาน <laughs> สกอตไว้อยู่ข้างล่างคือได้นี้มา2กล่องด้วย23 บาทซาบะในซอสเทริยากิ เนี่ยลองเลยแบบเอ้ยมันน่าจะอร่อยนะ ลองเวลา23 บาทแบบ กูประหยัดเนี่ยเรื่องของเรื่อง <laughs> กูคิดใจกูคิดเวลากูเดินใช่ปะ เกรงใจ แบบจะซื้อก็ไม่มีจะซื้อก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินซื้อไข่นะแต่ใจแบบว่า ตลาดเนี่ยแม่เราอยู่ตลาดเราก็ไม่อยากซื้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างแบบ ไม่จำเป็นขนาดนั้นอะไรเงี้ย พอดีใจกำลังเดินคิดนู่นคิดนี่เดินนี่มันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ อย่าง23 บาทซาบะเป็นปลาซาบะไอซาบะย่างในซอสไทรยากิ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือกลางมันจะไม่ติดคอถ้าแม็กอะแม็กก็รู้กลางมันจะติดคอไม่รู้ว่าปรับปรุงหรือยังนะอันนี้แต่ต้องเคยซื้อตั้งแต่แรกๆที่เป็นข้าวหน้าซาบะมันจะมีก้างติดคอได้ รู้สึกแย่ใช่ไหมไม่ไปนั่งกิน แมคโดนัลล์มาด้วย ให้ดูอะไรทำบัตรแมคโดนัลล์ที่เดอะมอลล์มา มีหลักฐานนะจ๊ะ นี่แมคโดนัลล์เนี่ย99 บาท เป็นบัตรของแมคโดนัลล์เพิ่งไปมา เนี่ย เปลี่ยนกระเป๋าด้วยไง ไปเดินดูนู่นดูนี่ดูอะไรอย่างเงี้ย เดอะมอลล์มันมีทุกอย่างมานั่งคิด เฮ้ยทำไมแม่ชอบซื้อฟองน้ำเหี้ยๆเข้าบ้านวะเป็นแบบว่าเหมือนหงุดหงิดว่า ใช่อยู่พอเวลาไอตาของโฮมเฟสมาร์ทอันเนี้ยเป็นแบบว่าเหมือนแผ่นสีชมพูเลยนะ มันก็ไม่เชิงว่าเหี้ยหรอกมันจะมีไอเหี้ยเนี้ยก็จะแบบว่าของถูกๆไง เหี้ยคือของมันจะค่อนข้างราคาถูกหน่อย แค่นั้นแหละที่จะบอก ไม่ค่อยหรอกไม่ค่อยคิดอะไรหรอกคิดอะไรไม่ได้ไง เข้าใจปะ <laughs> มีเรื่องอะดิพอเวลามีเรื่องก็ต้องทอสังขารไปแจ้งความอีกมันไม่สนุกนะเว้ย <laughs> เชี่ยไม่ได้ว่างขนาดนี้นี่แม่งร้อนด้วยทรมานทรกรรม ทำไมกูต้องลำบากขนาดนี้ด้วยกูไม่อยากจะบอก